ใครที่เป็นฝ้าห้ามเลื่อนผ่าน คลิปนี้จะมี สาม เคล็ดลับดูแลฝ้าแบบอยู่หมัดมาฝากทุกคนค่ะ พร้อมโปรปีใหม่นะคะ พรุ่งนี้จะออกแล้วค่ะ เตรียมพร้อมเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า สาม เคล็ดลับนี้สามารถทำให้คุณฝ้าจางอย่างเห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกไม่ทำให้หน้าพัง เคล็ดลับแรกค่ะ ทิ้งเลยนะคะ ครีมที่ขาวไวใสเร็ว อะไรที่บอกว่าฝ้าจางอย่างรวดเร็วใน สาม วัน เจ็ด วัน ทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อย่านำมาใช้ เพราะเมื่อไหร่ที่ใช้แรกๆจะขาวไวถูกใจคุณแน่นอน แต่หลังจากนั้นจะเกิดอาการติดสาร อาการผิวบางออกแดดแล้วแสบแดง ไวต่อแสง กลายเป็นฝ้าถาวรได้ หลายเคสของลูกค้า KETHY เราเจอแบบนี้เลยนะคะว่าแรกๆเขาพึงพอใจหน้าขาวหน้านวลหน้าใส ดังกระจก ใครก็ทัก แต่หลังจากที่ใช้ไปเรื่อยๆ หน้ากลับคล้ำลงไวมากๆ ไปเจอแดดแดงก่ำเลย แสบหน้า ฝ้าขึ้น หลังจากหยุดใช้บางคนมาหมดเลยทั้งสิวทั้งฝ้า สิวอักเสบ ผิวที่แย่ ผิวที่แห้งกร้าน ไม่คุ้มกันนะคะ กับครีมมีสาร ได้ไม่คุ้มเสีย ตัดทิ้งจากวงจรชีวิตเลยค่ะ การดูแลฝ้าห้ามใช้สารแรงเด็ดขาด สองนะคะ การดูแลฝ้าให้ยืนอยู่บนความปลอดภัย และต้องรู้ว่าฝ้า มันจะจางลงได้ถ้าเราดูแลถูกวิธี แต่มันไม่หายขาด เพราะมันเกิดจากเม็ดสีเมลานินอยู่ข้างใน สามารถกระตุ้นให้มันขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าเราดูแลไม่ดี อ่า ทีนี้นะคะ เราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ลดเม็ดสีเมลานิน ทำให้มันถึงไปถึงต้นตอ อย่าไปทำให้ฝ้าเนี่ยกระตุ้นขึ้นจากการที่เราไปรบกวนผิว เช่นไปขัดกัดลอกบ่อยๆ อันนี้ฝ้าไม่ชอบค่ะ ความร้อนอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ชอบเช่นกัน เราอย่าไปรบกวนโดยการไปทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆ ตากแดดโดนความร้อนหรือว่าไปทำงานหน้าเตา พวกนี้กระตุ้นหมดนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ถึงจะปลอดภัยเนี่ยเราก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยควบคู่กันไปถึงจะเห็นผลดูแลฝ้าที่ดี ต้องดูแลช่วยกันไป ไม่ใช่พึ่งแต่ครีม แต่เราก็ต้องดูแลกิจกรรมที่เราทำชีวิตประจำวันที่เราทำด้วย และสุดท้ายข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือครีมกันแดดจำเป็นมากๆ อย่าไปหวังพึ่งแค่ครีมบำรุง แต่ไม่ทาครีมกันแดด หรือทาน้อยเกินไป ถ้าคุณไม่เจอครีมกันแดดที่ใช่ ไม่ตอบโจทย์ทาแล้วมันเหนียวเยิ้ม ลองดูค่ะ KETHY ก็มี บี บี กันแดด KETHY นะคะ ที่ทาแล้วเนียนใสออร่าเข้าได้ทุกสีผิว เกลี่ยง่าย ไม่มันไม่เหนียวไม่เยิ้มระหว่างวัน เข้าได้ทุกสีผิวด้วย ทางที่ดีให้เราหาครีมกันแดดที่ถูกใจเราถูกโฉลกเรา เราจึงจะอยากทามันทุกวัน แล้วก็ทำเป็นกิจวัตรเลยนะคะ หลังอาบน้ำล้างหน้าลงบำรุงเสร็จกันแดดต้องมากันแดดต้องทา ไม่ว่าวันที่เราอยู่ในบ้านหรือวันที่อยู่กลางแจ้ง ฝนตกแดดออกหน้าหนาวต่างๆ ไม่ต้องสนใจเลยกันแดดทาทุกวันค่ะสำหรับคนเป็นฝ้าถือเป็นไอเทมจำเป็นเพื่อไม่ให้ ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าต่างๆ กระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินมันขึ้นฝ้ามันถึงขึ้นนะคะ ดังนั้นกันแดดต้องทาทุกวัน ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ตามหาอยู่อ่ะมีไหมชุดดูแลฝ้าที่เห็นผลปลอดภัยไร้สาร อยากแนะนำจริงๆด้วยใจด้วยลูกค้าของ KETHY ที่ใช้นะคะ จะบอกเลยว่าผิวนุ่มขึ้น สุขภาพผิวดีขึ้น ฝ้าค่อยๆจาง อย่างปลอดภัย ออกแดดไม่แสบแดง หลายเคสเป็นเคสที่แพ้สารมา เป็นเคสที่เคยใช้สารมาด้วย แทบจะใช้อะไรไม่ได้ แพ้ไปหมด พอใช้ KETHY แล้วผิวหน้าดีขึ้น ออกแดดไม่แสบแดง ไม่คันหน้า แล้วทำให้ฝ้าของเขาเนี่ยมันจางลง หน้าสว่างใสขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น หลายครั้งนะคะที่เราแบบดีใจประทับใจมากๆ เพราะว่าการดูแลฝ้ามันไม่ใช่แค่ดูแลผิวอย่างเดียว แต่คือการดูแลสุขภาพใจข้างในด้วย หลายคนคือกลุ้มมานาน เครียดมานาน และไม่กล้าออกไปเจอผู้คนข้างนอก กลัวคนทัก ทำอะไรอะ ทำไมหน้าคล้ำจัง ทำไมไม่ไปรักษา ทำไมปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ หลายเคสคือเป็นแบบนี้เลย และพอมาดูแลกับ KETHY เราจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป กำลังใจคือสำคัญนะคะ และอย่าให้เราเครียดเกินไป เพราะความเครียดก็ส่งผลกับฝ้าด้วย วันนี้ก็แนะนำ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนนะคะ จาก KETHY ตัวแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำเอาอยู่ จะใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ ให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ตัวที่สองนะคะก็คือกันแดดค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอกไม่เยิ้ม เข้าได้ทุกสีผิว และขนาดใหญ่บึ้ม เราให้ถึงร้อยกรัม เพราะว่าการทากันแดดต้องทาให้มากพอถึงสองข้อนิ้วชี้ และคอยทาซ้ำในระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าให้น้อยคุณทานิดเดียวไม่เห็นผลนะคะ นี่เลยร้อยกรัมเลยทันที อย่างที่สามค่ะ การล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง กับสมุนไพรว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ และพรุ่งนี้เราจะเปิดโปรปีใหม่นะคะ เตรียมรอกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ